สวัสดีครับพบกับผมมิสเตอร์ New arrival DIY คลิปนี้เรามา DIY บ่อเลี้ยงปลาเก่าที่เคยใช้งานมาเป็นระยะเวลานานแล้ว และไม่ได้ใช้งานทำให้บ่อมีรอยแตกร้าวกักเก็บน้ำไม่ได้ และเมื่อต้องการนำกลับมาใช้ใหม่ จึงต้องทำการปรับปรุงแก้ไขรอยรั่ว เพื่อให้กลับมาใช้ได้นั่นเอง ขั้นตอนแรกก็ต้องเคลียร์ของออกจากบ่อก่อน นี่คือสภาพบ่อครับ เก็บกวาดทำความสะอาดให้เรียบร้อย ต่อมาก็ต้องใช้น้ำฉีดล้างให้รอบบ่อ ใช้แปรงขัดถูสิ่งสกปรกที่เกาะตามรอบบ่อออกให้หมด โดยใช้น้ำเปล่ากับแปรงก็พอครับ เตรียมพื้นผิวก่อนที่เราจะทำการซ่อมบำรุง เมื่อเตรียมพื้นผิวเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเตรียมปูนกันซึม ผมใช้ของ Perfect สี่หนึ่งหนึ่ง ปูนกันรั่วซึม ชนิดสีฟ้าที่ใช้กับบ่อปลา โดยเฉพาะวิธีการผสมบอกอยู่ข้างบรรจุภัณฑ์อย่างชัดเจน เรามาเริ่มผสมกันเลยครับ หลังจากเปิดฝา เราต้องแยกน้ำยาออกมาก่อน และทำการเทผสม และใช้สว่านต่อกับอุปกรณ์คน ในที่นี้ผม DIY อุปกรณ์คนขึ้นมาเอง เพื่อใช้งานในครั้งนี้ เราจำเป็นต้องใช้สว่านเพื่อผสมให้ปูนเข้ากันได้ง่ายและไวขึ้น ใช้ความเร็วคงที่ผสมจนกว่าจะเข้ากันเหมือนตามในภาพ เมื่อเข้ากันได้ที่ก็นำมาใช้ได้เลย ผมใช้โดยการใช้แปรงทาเริ่มจากเหลี่ยมมุมก่อน เพราะเป็นจุดที่รั่วซึมเยอะที่สุด เทคนิคการทาให้ง่าย เราจำเป็นต้องให้บ่อเปียกน้ำพอหมาดๆจะทำให้การทานั้นง่ายและลื่นไหลมาก ถ้าบ่อแห้งจะทำให้การทานั้นยาก เมื่อรู้สึกว่าทายาก ให้นำน้ำมาพรม ให้ทั่วบริเวณที่เราจะทา ข้อเน้นย้ำ ระวังน้ำเปียกมากจนเกินไปนะครับ เอาแค่หมาดๆก็พอให้ทาได้ ผมเตือนแล้วนะ ถ้าไม่ใช้แปรงจะใช้ลูกกลิ้ง หรือจะใช้วิธีอื่นก็ได้ครับตามสะดวก ใช้อุปกรณ์ที่มีได้เลยครับ แนะนำให้ทาสองชั้น โดยชั้นแรกทาบางๆครับ ทาให้ทั่ว ทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วถึงทาชั้นที่สองต่อ นี่ครับ หลังจากทาเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้ สีฟ้าสวยงาม ทีนี้เราก็จะมาลองกันว่า น้ำจะรั่วอีกไหมครับ แต่ต้องทิ้งไว้ สามสิบหกถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเลย ถึงค่อยนำน้ำมาใส่นะครับ เป็นไงบ้างครับ ง่ายใช่ไหมล่ะ ใครๆก็ทำได้ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ